ก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับทุกคนครับวันนี้ใครที่ดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับปรบมือดังๆครับปรบมือดังๆเลยครับให้กับผลงานที่สุดยอดอีกครั้งหนึ่งของเอริกเทนฮากครับสุดยอดนี่คืออีกหนึ่งกุนซือที่มีความอัจฉริยภาพมากๆครับสุดยอดจริงๆเจ้าพ่อแห่งคอนเทนต์นะครับคือวันนี้ครับถ้ามันชนะแบบ 3-0 แบบสบายๆครับเดี๋ยวเป๊ป กัวเดียล่าเขาจะจับทางได้ดังนั้นเพื่อให้แฟนบอลแบบตื่นเต้นเล็กน้อยเพื่อให้เป๊ปจะจับทางไม่ได้วันนี้เขาตั้งใจครับตั้งใจให้เกมออกมาแบบนี้นะครับ และอีกหนึ่งความสามารถของทางเอริกเทนฮากครับที่ผมรู้สึกว่าผมประทับใจกับเอริกเทนฮากมากๆนะครับนั่นก็คือสามารถทำให้แฟนบอลนะครับ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมทุกคนเป็นไหมนะที่ได้ดูเกมนี้ที่เป็นแฟนแมนยูครับเล่นไปเล่นมาครับจากตอนแรกที่เราเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่นะ กลับกลายว่าเล่นไปเล่นมากลายว่าเราเชียร์โคเวนทรีเฉยเลยเว้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยโอ้ยโคเวนทรีนี่แบบ กลายเป็นทีมที่เราอยากจะให้ชนะแมนยูไนเต็ดนะครับคือเอาจริงๆถ้าเกิดกุนซือไม่เก่งจริงครับมันทำไม่ได้ครับมันทำไม่ได้จริงๆครับที่ทำให้เราเชียร์ทีมหนึ่งเล่นไปเล่นมากลายว่าเชียร์ทีมคู่แข่งครับเฮ้ยผมเป็นแบบนี้จริงๆนะผมไม่แน่ใจว่าคนที่ดูแมนยูเกมนี้ครับแล้วคนที่เป็นแฟนแมนยูครับคิดแบบผมไหมนะครับเล่นไปเล่นมาหลังจากที่โคเวนทรีตามตีเสมอ 3-3 ครับโอ้โหโคเวนทรีนี่ผม ยกนิ้วให้เลยนะครับว่าพวกเขาสุดยอดหัวจิตหัวใจด้วยความเป็นนักสู้นี่แหละครับคือทีมที่ต้องบอกสู้ด้วยหัวใจอย่างแท้จริงนะครับตามหลัง 3-0 ตามตีเสมอ 3-3 ช่วงต่อเวลาพิเศษเกือบชนะได้ส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายไปแล้วนะครับแต่โชคดีนะครับจังหวะนั้นมันล้ำหน้าไปนิดนึงนะครับแล้วยิงจุดโทษลากแมนยูจนถึงการยิงจุดโทษได้ครับไม่ธรรมดาครับอันเนี้ยปรบมือดังๆครับให้กับทีมอย่างโคเวนทรีสุดยอดพวกคุณนี่สุดยอดจริงๆนะครับส่วนเอริกเทนฮากก็สุดยอดยิ่งกว่านะครับนี่ก็ คือเรื่องของการจัดทีมครับมันพูดกันมาทั้งฤดูกาลแล้วครับเราเองก็คงไม่ต้องไปย้อนไปพูดถึงโน่นนั่นนี่เนาะแค่วันนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเอริกเทนฮากนี่คือคนที่ใช่นะครับนี่คือเจ้าพ่อแห่งคอนเทนต์นะครับนี่คือที่สุดที่สุดของกุนซือแล้วนะครับไม่รู้จะหาสรรหาคำไหนมาพูดจริงๆนะครับกับ การคุมทีมของเอริกเทนฮากในฤดูกาลนี้ครับ สุดจริงครับสุดมาก ยอดเยี่ยมที่สุด ดีที่สุด แก๊งมากแก๊งโขดๆเลย นี่แหละครับคือกุนซือคนที่ใช่ครับ กุนซือคนที่ใช่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเฮ้ยกุนซือแบบเนี้ยคือต้องรักษาไว้นะครับคือมันจะทำให้ content creator ครับมันจะสามารถมีเรื่องพูดถึงเขาได้ นะครับก็เขาคงจะแบบเหมือนเผื่อแผ่ไงกลัวเดี๋ยวชนะแบบสบายๆคงจะไอ้พวก content creator ต่างๆครับคงจะไม่มีเรื่องพูดถึงกันก็เลยทำให้มันเกิดคอนเทนต์ขึ้นมาในวันนี้ก็ทำให้ content creator แบบพวกผมครับก็ถือว่าได้มาพูดถึงหลังเกมหน่อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเขามองข้ามช็อตนะครับเขากลัวว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าที่กำลังดูอยู่ในเกมนี้ครับเดี๋ยวมันจะจับทางได้เดี๋ยวจะคิดแผนและทำให้เกมนัดชิงชนะเลิศ มันอาจจะเป็นแมนซิตี้ที่ชนะก็ได้นะครับแต่กลายว่าพอแผนอย่างเงี้ยเฮ้ยอยู่ๆนำ 3-0 แล้วเกือบกลับมาแพ้ 4-3 แล้วชนะจุดโทษแบบนี้เป๊ปก็สับสนเหมือนกันพอเป๊ปดูอยู่เฮ้ยอะไรวะเทนฮากเดี๋ยวมึงเจอกูมึงจะใช้แผนไหนวะเฮ้ยอันนี้มันล้ำครับมันอัจฉริยภาพมากเกินกว่ากุนซือคนไหนบนโลกใบนี้นะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่แสดงให้เห็นถึงความชัดเจนนะว่านี่คือคนที่ใช่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับใช่มากๆครับ โอ้โหครับคือผมว่าตอนเนี้ยแฟนบอลนะครับจากที่ตอนแรกผมว่าเปอร์เซ็นต์ในการ อยากจะให้เทนฮากอยู่ต่อครับก็คือ ประมาณสัก20แล้วก็ไม่อยากให้อยู่ต่อประมาณ80แต่ถึงนาทีนี้ครับ ผมว่าตอนนี้ แทบจะ 100% แล้วนะแทบจะ 100% แล้วนะครับที่ไม่ต้องจะตัดสินใจเลยว่าเป็นยังไงผมว่าแทบจะ 95% นะ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ ที่อยากจะให้เทนฮากอยู่ต่อครับที่อยากจะให้เทนฮากอยู่ต่อนะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับเชื่อว่า แฟนบอลหลายคนก็คงจะคิดเหมือนกันเนาะว่านี่คือคนที่ใช่นะครับ คือใครคิดเห็นแบบเดียวกับผมนะครับ ว่าเทนฮากนี่โคตรเก่งเลยโคตรเก่งเลยแล้วก็ทำให้เราจากที่เชียร์ทีมรักของเราอย่างแมนยูกลับมาเชียร์โคเวนทรีใครที่เป็นแบบผมบ้างในเกมนัดนี้นะครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยหน่อยพูดถึงความรู้สึกของคุณหน่อยที่มีต่อเอริกเทนฮากครับว่าเขาเป็นสุดยอดกุนซือขนาดไหนครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์มาคุยหน่อยอยากเห็นคอมเมนต์ครับอยากเห็นคอมเมนต์มากจากเกมนัดนี้นะครับว่าสุดท้ายแล้วกับเอริกเทนฮากที่ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้างรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง ก่อนหน้านี้นี่ตอนที่ผมไปด่าเขาอะครับโอ้โห โซเชียลนี่ด่าผมนะครับบอกว่าไอโฟนมึงอคติกับเอริกเทนฮากเฮ้ยมึงดูสิเทนฮากเขาซื้อตัวมาแต่ว่า ตัวผู้เล่นมีอาการบาดเจ็บคุณต้องให้โอกาสเขาบ้างคุณจะไปด่าเขาได้ยังไงต้องให้เวลาเขาสินี่แหละมันต้องให้เวลาหน่อยเขาเพิ่งคุมทีมมา2ฤดูกาลนะครับ นั่นแหละคือผมขอโทษแล้วกันนะครับผมขอโทษที่แบบว่าวันนั้นด่วนตัดสินใจไปเนาะเพราะว่าผมอาจจะหงุดหงิดกับการที่แมนยูตกรอบแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไงเพราะว่าแมนยูลงทุนไป410ล้านปอนด์นะครับแต่ก็ลืมคิดถึงจุดนี้ไปนะครับว่ามีตัวผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บ คือต้องให้เวลาเขาหน่อย ผมขอโทษแล้วกันเนาะสำหรับใครที่ด่าผมว่าผมอคติแล้วก็โน่นนั่นนี่อะไรต่างๆครับ วันนี้ผมก็ ก็ขอแสดงความรับผิดชอบเนาะก็ขอสนับสนุนเอริกเทนฮากต่อไปขอให้อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปตลอดกาลแล้วกันนะครับ โอเคมีที่จะพูดแค่นี้แหละครับเพื่อนๆมีอะไรจะพูดถึงกันบ้างนะครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายแล้วปรบมือดังๆครับให้กับเทนฮากสุดยอดเก่งมากเก่งเก่งเก่งโคตรๆเลยครับ สุดท้ายนะครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับและอยากจะหารถยนต์ดีๆสักคันหนึ่งไว้ขับนะครับฝากไว้นี่เลยนะกันนะครับสำหรับ New Suzuki XL7 นะครับ Hybrid นะครับก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆมอบให้กับทุกคนอยู่นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง30 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับหากใครนะครับอยากไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับไปได้เลยครับที่ www.suzuki.co.th ครับหรือว่าใครอยากจะมีประสบการณ์ที่จะไปสัมผัสรถคันนี้ด้วยตัวเองครับไปได้เลยครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ